สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับผม ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้ใจส่ง Marshall เข้ามาซ่อมนะครับ ที่ร้านเราจะใช้อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ Marshall ที่เสียงเขาดีนะครับ เพราะว่าอะไหล่ทุกอย่างเป็นแบบ high-end นะครับ ก็คือจะคุณภาพสูงมากๆนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญของการซ่อมก็คือเราจะต้องแกะแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเราไม่ได้แกะนะครับผมตรงนี้สำคัญมากครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ จะเป็นเครื่องที่บอร์ดเสียหายนะครับ เรื่องของงานบอร์ดเราก็ชำนาญนะครับ ก็คือทุกเครื่อง ที่มีอาการเสียเกี่ยวกับบอร์ดเราสามารถซ่อมได้ 100% นะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ส่งมาซ่อมนะครับ เรารับซ่อม Marshall ทั่วประเทศนะครับผม โต๊ะตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นโต๊ะที่ผมทำงานซ่อมนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ เครื่องเสียหายหรือติดขัดเชื่อมต่อสัญญาณไม่ได้ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเราจะมีน้องๆที่คอยตอบคำถามให้ความช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าบางอาการก็สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ไม่ต้องส่งซ่อมนะ แต่ว่าบางอาการอย่างเช่นบอร์ดเสีย นะครับ ก็สามารถส่งมาตรวจเช็คก่อนได้นะครับ แล้วก็จะมีการประเมินราคาค่าซ่อมก่อนที่จะซ่อมจริงนะครับผม คลิปนี้ก็ถ่ายเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเรามีโต๊ะซ่อมมีอุปกรณ์ แล้วก็มีร้านซ่อมที่มาตรฐานนะครับ สามารถให้บริการงานซ่อม Marshall ได้ทุกรุ่นนะครับผม คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ